ทุกคนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เว้ยเว้ย
Forever ฮะ
ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเพราะห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง
อ่าก็สวัสดีครับผมบีเวอร์นะครับ
ครับ สวัสดีครับต้นหลิวครับ
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับเงินครับ
ทำไมอ่าโอเคอ่ะ
โอเคฮะสวัสดีครับพายครับ
สวัสดีครับกอฟครับ
สวัสดีครับบาสครับ
สวัสดีครับแม็กกี้ครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
สวัสดีครับปอนครับ
สวัสดีครับมีนครับผมครับ
เอ้ยตึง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 
โอเค อันนี้คือผ่านมาสักพักแล้วแล้วเราได้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Forever You Part สองอยากลองถามร่วมกับก่อนเลยว่า Part สองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากๆเลยครับ ได้เจอกับน้องๆทุกคนอะไรอย่างนี้ครับผม เราผ่านมรสุมกันมาประมาณนึงเนาะ
เยอะแยะเลย
ตั้งแต่ที่ถ่ายเปิดกองมาจนถึงคิวล่าสุดนะครับ ก็ก็สนุกดีครับผม
แล้วเด็กๆล่ะคะ ตอนนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับ
อืมจริง ๆ เราเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ เพราะว่า
อาจจะเจอกันใน part part การทำงานในรูปแบบอื่น
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบผู้กำกับกับนักแสดง
ครั้งแรกครับผม
แล้วบรรยากาศในกองเป็นไงบ้าง part สองได้กลับมาเจอกันครบทุกคนเลย
อืมสนุกมากครับ เพราะว่าคือ part แรกเราก็เหมือนกับว่าเพิ่งเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเนาะก็มีการละลายพฤติกรรมกัน แต่ว่าพอ part สองคือเราสนิทกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนมาเจอเพื่อนในที่ทำงานนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าทีมงานทุกคนน่ารักมากเพราะทุกคนแบบว่าแบบเป็นกันเองสุดๆแล้วเราก็รู้สึก joy ไปด้วยเวลาแบบทำงานก็จริงๆเหมือนมาเที่ยวเลยครับ แต่ว่าเฮ้ย
มาเที่ยวเล่น
มาเที่ยวเล่นเล่นแบบว่าเราได้ไปกองหลายๆหลายๆโลนะครับไปไปต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกมากครับ
ก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นกันอยากให้ทุกคนเล่าให้หน่อยว่า part สองเนี่ยเราจะได้เจออะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่อง
ต้องต้นฟ้าไต้ฝุ่นก่อนเลย
อ่ะต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับ โอเคครับผม
ต้นฟ้าไต้ฝุ่นก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับพี่น้องสองคนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
ครับบ้านติดกัน แล้วก็มันต้องมีเรื่องให้ทั้งสองคนจะต้องแยกจากกัน
ครับผม
อีกคนหนึ่งไปเรียนอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว
อืม
ทำให้ตัวอีกคนหนึ่งเนี่ยต้องตามไป
อ่าครับผมคือมันจะมีปมของตัวละครของตัวไต้ฝุ่นเนาะที่แบบจะมีปัญหาทางบ้านของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาตั้งใจจะมาเรียนที่เชียงใหม่เพื่อเจอกับต้นฟ้า แต่ว่าพอเจอปุ๊บก็จะมีคอนฟ lict ต่างๆ ที่ทำให้เขาต้องหลบหน้าต้นฟ้าไป ต้นฟ้าก็เลยงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับซึ่งสุดท้ายจะลงเอยกันไหมก็เดี๋ยวรอติดตามดูในซีรีส์แล้วกันนะครับ
ต้องลุ้นไหมว่าจะขมหรือจะแบบมาเวไหนยังไง
ผมว่าคนที่อ่านนิยายน่าจะรู้อยู่แล้วว่าว่าเป็นยังไง แต่จริงๆ จะไม่ได้ดราม่าเท่ากับในนิยายครับ เพราะว่าพยายามจะปรับให้มันดูสนุกมากขึ้นย่อยง่ายมากขึ้นครับผม
ที่มีร่วมกับกันละกันเป็นยังไงคะกับเรื่องนี้
ก็ถือว่าไม่ไม่ได้ตอนแรกคิดไว้ว่าน่าจะยากกว่านี้นะครับในการทำงาน
เอ้ย
แสดงยากกว่าน้องสองคนแล้วก็เจอทุกๆคนอย่างเงี้ย
อ่า
ยากกว่าเดิม
ไม่ใช่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าทุกๆคนในที่เนี้ยแบบเป็นนักแสดงจริงแบบทำการบ้านมาอย่างหนักมากเลย ก็เลยแบบว่าการทำงานทุกอย่างมันเลยผ่านไปได้ด้วยดีง่ายมากเลย
จริง
จริงครับจริงครับจริงจริง
ก็คือสรุปก็คือนักแสดงเก่งใช่ไหม
อ่าพุ่งกับไม่ใช่
ใช่
ลงมา
หรือมีใครหรือมีใครทำให้ปวดหัวไหมคะแถวนี้
โอ้ยมีอยู่แล้วครับมี
อ๋อมีอยู่แล้ว
มีแน่นอนฮะ
มีมาก
แต่เราจะไม่บอกว่าใครนะฮะเพราะว่าเขาน่าจะรู้ตัวอยู่แล้ว
แต่ก็ถือว่าเป็นการทำงาน
เป็นสีสัน
ใช่ครับผม
ครับผม
ทั้งสองคนคราวนี้แบบเขาเรียกว่ามันคือเรื่องราวของเราละเป็นยังไงบ้างความแบบรู้สึกของเรา
โอ้
มันจะได้นำเสนอแบบ
ก็เรียกได้ว่าถ้าจริง ๆ แล้วก็จะน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เป็นแบบตัวหลักอะไรเงี้ยครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านเยอะมากๆ
อืมครับ
ครับ ก็หวังว่าแบบทุกคนจะชอบนะครับ
เพราะเราก็จริงๆแอบกดดันนะครับ เพราะว่าอย่าง part หนึ่งคือเขาก็ทำไว้ดีมากนะครับสำหรับทั้งสองคู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีความเฮ้ยแบบถ้าเราเป็นถึงตาเราแล้วเราจะทำได้ดีอย่างที่อย่างที่เขาทำไหมแต่เราก็พยายามทำได้เต็มที่ที่สุดครับไม่ว่าคือไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่ก็ถ้าเราดูเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีที่สุดสำหรับเราเราสำหรับเราแล้วก็ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ดีแน่นอนครับ
ดีแน่นอน
แต่ก็อุ่นใจเพราะว่าแก๊งเรามาครบเลย
อ่าใช่ใช่
ครับใช่
เป็นไงบ้างคะชาวแก๊งของเราครั้งนี้คุณจะมากันยังไงบ้าง
ครับก็มาดีแน่นอนครับ
มาดี
พวกเรามาดีนะครับพวกเรามาดีอะครับเพราะว่าแบบจริงอย่างที่พี่เวอร์บอกก็คือเอ่อค่อนข้างที่จะเต็มที่มากๆครับ แล้วก็ทำการบ้านเยอะมากๆจริงเพราะว่าบีเวอร์ก็บอกผมตลอดครับว่าแบบเออตั้งใจมากพี่คราวนี้เราเต็มที่
เขาสั่งเลยไหมว่าแบบพี่ต้องตั้งใจนะ
เขาสั่งผมบ่อยครับผมก็พยายามแบบเออขอเขาเรียกว่าขอวิชาจากบีเวอร์ตลอด
บอก
เออ
เก่งมาก
เขาไม่ให้จบผมละแต่พี่เงินเขาชอบแบบคือถ้ามีซีนแบบได้ได้ถอดเสื้ออย่างเงี้ยเขาก็จะมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยเขากินข้าวอยู่จะกินข้าวอย่างนี้เออกินข้าวอย่างนี้ แล้วกล้องก็จะ pan
อ่าแล้วตอนตอนเขาหันไปตอนโอเขาจะหมุนไปยังไงนะ
ก็จะหมุนอย่างนี้เลย
เออ
แล้วก็กินอย่างนี้
ไม่แต่ล่าสุดคุณก็เล่นฟิตเนสมา คุณก็โชว์อยู่
เฮ้ยผมยังมีไม่เท่าพี่
เอาโอเค
ต้องอย่างไร
อ่าไปพัก
ไป part อื่นดีกว่า
อ่าที่ดาวตก
ดาวตกดาวตก
เราจะได้เห็นของเรื่องตัวเองยังไงบ้างเล่าคร่าว
คร่าวๆใช่ไหมครับ
คร่าวๆนะ
ถ้าคร่าวๆต้องโอ๊ตละ
ถ้าเกิดพี่เงินเล่าเนี่ยเต็มแน่นอน
พี่เงินเล่ามันจะยาว
ครับก็ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องของเอ่อสอง character ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆครับ คนหนึ่งเป็นแบบพี่อาทิตย์เป็นคนที่แบบทำหามอีกคนหนึ่งเป็นแบบดาวตกจะเป็นคนที่แบบ introvert ชอบวาดรูปมีเพื่อนน้อยไม่สุงสิงกับใครครับแล้วดาวตกก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรครับแบบมีสัมผัสพิเศษที่สามารถติดต่อกับวิญญาณได้อะไรเงี้ยครับก็เลยไปอยู่หอเดียวกับพี่อาทิตย์แต่พี่อาทิตย์ก็มาอยากให้แบบใช้พลังของเราในการติดตามตามหาวิญญาณของคุณแม่ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะได้เห็นทั้งสัมผัสที่หกครับ แล้วก็ได้เห็นทั้งความน่ารักของครอบครัวครับ แล้วก็ได้เห็นแบบในหลาย ๆ แง่มุมครับเลยรู้สึกว่าแบบอยากให้ติดตามครับ
อ่า
teaser คือคน
เรื่องสองก็จบแล้วครับ
ใช่ใช่
สุดๆเตียงครับผมก็เห็นเอ่อที่แล้วก็สัมภาษณ์ไปก็บอกว่าแบบอ่า เอ็น ซี น่าจะร้อนแรง จริงผมก็ก็รอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ
แต่พยายามปรับให้เข้ากับบริบทดีกว่าแต่แบบว่าไม่คุยกันก่อนเลย
ใช่ใช่
สบายใจ
คุยกันก่อน
จะได้ดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
อ่า ต้องต้องฮะนี้ ดี
ครับ
ครับ อ่ะต่อไปครับคู่ที่สามแล้ว
ไทเกอร์เดินหนาวของเรายังไงดี
ก็
อ่ะลองลองลองเล่าเล่าบ้าง
ก็จะเป็น เพื่อนสองคนครับผมที่รู้จักกันมาตั้งแต่ ตอนมปลายครับผม เส้นเรื่องเราก็คือเราจะ อยู่แตกแยกออกมาจากเส้นเรื่องของโจฮันนอร์ทใช่ เราจะเล่าถึงกันตั้งแต่มัธยมตอนที่เราเจอกัน เราจะรู้จักกันโดยการแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็เราก็เป็นเพื่อนสนิทกันไทเกอร์เดินหนาวแล้วก็ เราก็ไปเรียนต่อที่มหาลัยเดียวกันครับผมแล้วก็จะได้รู้จักเพื่อนมหาลัยก็คือนอร์ทแล้วก็มีเพื่อนๆของไทเกอร์กับเดือนหนาวอีกครับ ที่จะมาร่วมด้วยมีทั้งแดนเหนือแล้วก็ อีกหลายคนเลยเป็นแก๊งเพื่อนกัน
สรุปง่ายๆคือเป็นเรื่องของเพื่อน
อืม
สองคนนะฮะที่มีความรู้สึก คนหนึ่งความรู้สึกมากกว่า จนจนกระทั่ง เราเนี่ยเกิดไปชอบเขาขึ้นมาจริงๆจังๆก็เลยต้องพยายามทำทุกทางเนี่ยเพื่อให้แบบว่า เขารู้สักทีแต่เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็จนกว่าถึงเวลานั้นก็ฝากเอาใจช่วยไทเกอร์ด้วยนะครับ
อ่าคำนั้น
ช่วยเพื่อน
จริงไหมนอน
แต่ว่าแต่ว่าไทยทั้งหมดจะต้องแบบยกเครดิตให้พี่นอต
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าพี่นอตเป็นเหมือนเป็นคิวปิดสำหรับคู่เลย
เขาเขาไม่รู้จะพึ่งพาใครแล้ว
จะได้เห็น จะได้เห็น
จะพึ่งพาใคร
ทุกเรื่อง
โตขึ้นด้วยตอนเนี้ย
โตขึ้นยังไงพี่ยังไงพี่
เดี๋ยวรอดูรอดู
โตขึ้นมากๆเลยล่ะ
มากเลย
อ๋อเออใช่ใช่
ใส่ฝาเครื่องโตยัง
เป็นพี่ ปีสาม สองอย่างเออแล้วของเราหน่อยของเราสองคน
หมายถึงว่า
พฤติกรรมเหมือน
ลักกี้บาร์กับปอนเอิร์ธใช่ไหมครับ
คือ part นี้เป็นยังไง
ก็เป็นเรียงตามไทม์ไลน์ไป ต่อจาก part หนึ่งก่อนก็
จะข้างรักมากกว่า special อี พี หรือเปล่า
แน่
มันก็จะมีแบบ ซีนที่
ให้ไปดู
อยากให้ไปดูมันมีซีนที่แบบได้ เข้ากันแบบเข้มข้นก็มี
ขอขอขอ
ตรงนี้มันก็ ปังเรา
ใช่ใช่
รอดูดีกว่าเดี๋ยวไม่ถูก
ใช่
เอ่ออันนี้ก็จะเป็นการกลับมาช่วยเหลือเพื่อนๆครับเป็นแก๊งหมอที่เอ่อในเมื่อเราไปถึงฝั่งแล้วก็อยากให้เขาตามเรามาเนาะเราก็จะเป็นคนที่เขาคอยปรึกษาคนที่เขาไว้ใจอย่างผมในเรื่องพี่ฮิวก็จะเป็นคนที่เอ่อฟ้าไว้ใจก็จะคอยปรึกษาแล้วคอยไปถามตลอดเวลาเขามีปัญหา
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ฟ้า
แล้วพี่อีสเตอร์
พี่ฮิวหรือปอน
พี่อีสเตอร์
พี่อีสเตอร์แหละครับ
ตีกันนอนเหมือนเดิม ตีกันนอนเหมือนเดิมเพิ่มเติมใส่พระเครื่อง ชี้ใส่พระ
ใส่พระ
แต่เอาซ่อนไว้ข้างหลัง
ไม่เห็น
กิมมิคเล็กๆน่ารัก
ใส่ใส่เสื้อช็อปแล้วเขาแบบดูมีพลังขึ้น
เข้านะใส่เสื้อช็อปมาเข้านะ
มันเราเห็นได้ใส่เลยอะ ใส่มาเลย
ยังยังยัง
ครับผม
วิว่า
ต้องเป็นพี่มีนแล้วล่ะ
ภูมิกับครับเจอกัน
อ่าเดี๋ยวผมช่วย
เออโอเคครับผมยังไงก็ฝาก Forever You Part สองด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งครับผมทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าครับ อย่ารูปเยอะเดี๋ยวมัน
ครับแล้วก็สามารถรับชมออนไลน์ย้อนหลังนะครับ รับชมออนไลน์ย้อนหลังนะครับที่แอป WeTV เท่านั้นนะครับแบบ uncut เลยครับ
ใช่ครับแอปเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ ตั้งใจกันมากๆจริงๆครับ
ครับ
เราจะได้เห็นความพิเศษยังไงบ้าง รูปแบบ วี ที วี เดี๋ยวเราเชิญ
อ่าได้เลยครับ
บอก
คุณหมอพี่นิวไม่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ตรงไหนดี
ตรงนี้เลยกลางอะไรครับ
นี่เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
ไหวไปได้ไหมอย่างนั้น
It's okay.
บอกว่านอกจาก part ที่เราจะได้ดูแล้วแล้วซีรีส์เรื่องต่อไป
ซีรีส์เรื่องต่อไป
หรือว่าของของคู่ของคู่เราจะได้เห็นในต่อกันเลยไหมคะใน
แน่นอนครับ ถ้าเป็นซีรีส์ Project Forever You ทุกๆ part ต้องอยู่ที่ WeTV แน่นอนนะครับ เพราะจริงๆแล้วตั้งแต่ part แรกเราก็ประสบความสำเร็จมากๆ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศด้วย ซึ่งคราวนี้กลับมาในโปรเจกต์ใหม่แล้วนะครับ part part two นะครับ Beside the Sky ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันวันที่ ยี่สิบ นี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าในในเรื่องของโปรเจกต์ part นี้น่าจะมีสีสันใหม่ๆ ผมได้ยินมาว่ามีการเพิ่มความโรแมนติกเอ่อเรื่องของ love line มากขึ้น มีดราม่าเล็กน้อยเอ่อให้คนดูได้ลุ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นสีสันอีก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 หนึ่งอีกอย่างหนึ่งของของเรื่องนี้นะครับ ที่คนดูสามารถที่จะติดตามได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับในช่วงในช่วงของเอ่อในส่วนของ Uncut Version ก็ติดตามได้ที่ WeTV เท่านั้นนะครับ
ครับผม
ไปเที่ยวแน่นอนนะคะ
อ่า
Uncut บน WeTV เท่านั้นครับ ยังไม่ได้ดู <laughs> ดูไปเดี๋ยวแบบคนมาแอบถาม spoil <laughs> ไม่อยาก
อยากถามเลยว่า spoil ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เรื่องนี้ต้องดูพร้อมๆกันดูคนเดียวไม่ได้ต้องดูกับเพื่อนด้วยนะจะได้จิกหมอนข้างไปพร้อมๆกัน
จิกหัวจิกหมอน
จิกหมอนจะจิกโซฟาจะอะไรก็ได้จะจิกเพื่อนข้างๆก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นแน่นอนนะครับ
ไหนลองสิ
ผมขอ spoil หน่อยได้ไหมครับ
กูโดน
ครับไม่ใช่ผมนะน้อง
เอ้าฉากฉากในนิยายที่ทุกคนรอคอยนะครับ ผมก็จะ ผมว่าทุกคนน่าจะแบบว่าสมหวังแน่นอนได้แบบ ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ตามที่คิดไว้แน่นอน
ว้าว
บอกบอกได้แค่นี้บอกไม่ได้ครับผมบอกบอกเป็นหินแค่นี้ครับผม ไม่ได้จริงๆเพราะว่า
ไปปุ๊บรู้เลยใช่ไหม
แต่ว่าคือมันเป็นนะฮะก็
คือบางทีเวลา
มันดีอะ
เวลาเราลงอะไรไปอย่างเงี้ยแบบว่า ก็ก็จะขึ้นมาแล้วมันตรงกันแบบ
ใช่
ก็ส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
อืมคือเวลาเราลงลงแท็กในใน X นะครับไม่ว่าจะเป็นฉากไหนก็ตาม คือเราแฟนๆก็จะรู้ว่าเฮ้ยฉากนี้คือซีนนี้สามารถแบบ เขียนเป็นคำพูดออกมาได้เลยว่าพี่ต้นฟ้าพูดว่าอย่างนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยไม่สามารถบอกได้เยอะมาก แต่ว่าผมมั่นใจว่าทุกคนได้สมการรอคอยแน่นอนครับ
ถอดมาแบบเป๊ะๆเลยไหมคะ หรือว่าแบบมีเสริมเข้าไปอีก
อันนี้ต้องพี่มีนอ่ะขอไปเตือนนะ
ก็มี
ได้ขนาดไหนเชิญคุณมีนคุณมีน
ครับก็ก็มีมีมีเสริมบ้างมีแบบว่าตามแบบ จริง ๆ เราจะยึดอ่าหลักจากนิยายก่อนนะครับให้มันแบบว่ามีความใกล้เคียง
อ้าว
มีความใกล้เคียงมากที่สุดเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะมีการเติมแต่งเข้าไปเล็กน้อยให้มันดูแบบมีความน่ารักมากขึ้น
อืมครับผม
บอกว่าฟินทั้งแฟนนิยายแฟนซีรีส์เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ